Madman คนบ้าหนังขอเสนอสปอย Pain and Gain จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักกล้าม 3 คน วางแผนปล้นคนรวย ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริง แต่ก่อนจะรับฟัง รับชมโฆษณาสักครู่ครับ บอกลาปัญหาสิวด้วยครีมสมุนไพร เซ็ตครีมโสมทอง สบู่โสมทอง กันแดดใยไหมโสมทอง FPS 50 PA บวกบวกมีทั้งอย.และผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่า คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ หาซื้อได้แล้วที่ไปรษณีย์ไทย 500 สาขาทั่วประเทศ เช็คสาขาใกล้บ้านท่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เริ่มเรื่องมาที่ชายคนนี้ครับ เขามีชื่อว่าแดเนียลลูโกทำงานเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอยู่ที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง โดยตัวของแดเนียลเนี่ยนะครับ จะเรียกว่าเป็นพวกบ้ากล้ามขึ้นสมองเลยก็ว่าได้ เขาเริ่มเล่นกล้ามมาตั้งแต่ยังเด็ก นิสัยส่วนตัวของแดเนียลเขาค่อนข้างเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง โคตรจริงจังกับงาน มีความทะเยอทะยานสูง และเขาศรัทธาในฟิตเนส ซึ่งในเรื่องของหน้าที่การงานก็ถือว่าดีเลยล่ะครับ เขาทำให้ลูกค้าในฟิตเนสเพิ่มขึ้นมากอย่างน่าตกใจ จนนายเจ้าของฟิตเนสต้องเลี้ยงดูปูเสื่อเขาเป็นอย่างดี แต่แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนครับ เมื่อแดเนียลได้เจอกับลูกค้ามหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าวิกเตอร์เคอร์ชอทุกครั้งที่แดเนียล train ให้วิกเตอร์ วิกเตอร์มักจะพูดจาอวดรวย ว่าเขาเนี่ยมีทั้งบ้านหลังใหญ่ ธุรกิจแซนด์วิช เงินนอกชายเกาะ บ้าบาบา และวิกเตอร์ก็ค่อนข้างปากเสียครับ แดเนียลก็เลยเกิดความอิจฉาแล้วคิดว่าถ้าหากเขารวยได้อย่างวิกเตอร์ มันก็น่าจะดี แดเนียลก็เลยตามติดชีวิตของวิกเตอร์พร้อมกับย้ำคิดอยู่ทุกวันว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อไปอยู่ในจุดเดียวกันกับที่วิกเตอร์ยืนอยู่ แดเนียลก็เริ่มจากการไปเล้าเพื่อนของเขาก่อนเลยครับ ไอหมอนี่มีชื่อว่าเอเดียน เป็นหนุ่มผิวสีที่เอาแต่ฉีดสเตียรอยด์เล่นกล้ามไปวันๆทำงานเป็นพนักงานร้านขายทาโก้ และไอหมอนี่คือคนที่โง่ที่สุดในแก๊ง แดเนียลก็บอกว่าดูสิ พวกเราเท่อย่างกับซูเปอร์แมน เราควรไปได้ไกลกว่านี้ ไม่ใช่แค่เทรนเนอร์ฟิตเนสหรือพนักงานขายทาโก้ เอเดียนก็คือตามลาออกจากงานเลยครับ และไอที่พีคไปกว่านั้นมันเข้ากับสถานการณ์บ้านเราในตอนนี้เลยครับ แดเนียลได้เข้าไปนั่งฟัง life coach ที่มีชื่อว่าจอห์นนี่วู ไอจอห์นนี่วูเนี่ยก็พูดจาปลุกใจแบบ life coach คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยแหละครับ จนไฟความทะเยอทะยานของแดเนียลลุกท่วมไปหมด โดย key หลักของการนั่งฟังมันมีแค่ 3 อย่างที่ life coach เน้นครับ ก็คือตั้งเป้า วางแผน และพุ่งชน แต่รู้ไหมครับ แดเนียลมันไปตีความ 3 อย่างนี้ว่า เริ่มแรกต้องหาคนที่มีเงิน ขั้นที่ 2 คือต้องทำให้คนคนนั้นยอมยกทุกอย่างให้ และอย่างสุดท้ายคือทำให้ไอ้คนรวยคนนั้นถังแตกใช้ชีวิตอย่างลำบาก ซึ่งเป้าหมายของแดเนียลก็คือวิกเตอร์ลูกค้าฝีปากกล้าของเขานั่นเองครับ แดเนียลเริ่มเอาแผนการไปบอกเอเดียน ซึ่งเอเดียนเองก็ตอบตกลง แต่แผนนี้แดเนียลต้องการคนเข้ามาในทีมอีกสักคนครับ แล้วเผอิญว่ามีพี่บึกร่างยักษ์ที่เพิ่งออกจากคุกมาสมัครงานที่ฟิตเนสพอดี เขามีชื่อว่าพอล พอลเนี่ยนะครับเป็นไอ้ขี้ยาที่แอบขโมยของของชาวบ้าน จนโดนจับติดคุก แต่ในคุกที่พอลอยู่มันมีโบสถ์ครับ พอลเริ่มใช้ศาสนาเป็นตัวช่วยในการเลิกยา และคอยช่วยเหลือคนที่ถูกรังแกในคุก ง่ายๆก็คือ ในตอนนี้เขาเป็นคนดีที่เคร่งศาสนาไปแล้วครับ ไม่ทำร้ายคน ยาก็เลิก แม้แต่เหล้าบุหรี่ก็ยังไม่แตะ หลังจากแดเนียลทำความรู้จักกับพอลแล้ว เขาก็ชวนพอลไปคุยกันที่บาร์ครับ ซึ่งความจริงเนี่ยแดเนียลแค่ต้องการจะทดสอบไหวพริบของพอลก็เท่านั้น เขาได้พาผู้หญิงคนหนึ่งมาครับ เธอมีชื่อว่าซอลินา เป็นสาวเต้นอาโกโก เธอคือนิยามของคำว่าสวยใสไร้สมองแบบแท้จริง แดเนียลหลอกเธอว่าจะพาไปถ่าย MV คือเขาก็พูดเกินๆไปก่อนครับแล้วโยนมาให้พอพูดรายละเอียดต่อโดยไม่เตรียมอะไรเลยซึ่งพอลเองก็แถต่อได้ดีครับภารกิจในครั้งนี้ถือว่าเขาสอบผ่านหลังจากนั้นแดเนียลก็ชวนให้พอลมาร่วมแผนการปล้นของเขาแต่พอลปฏิเสธครับเพราะในตอนนี้เขาไม่อยากกลับไปติดคุกอีกแล้วพอพูดจบเขาก็เดินหนีไปแดเนียลกับเอเดียนก็มองว่าพอลเนี่ยตัวใหญ่แต่ป๊อตนี่หว่าในวันถัดมาครับเอเดียนก็พบกับปัญหาใหญ่ของผู้ชายก็คือผลจากการฉีดสเตียรอยด์มันทำให้น้องชายของเขาไม่ขันครับเขาก็เลยไปรักษาที่คลินิกจนได้เจอกับพยาบาลสาวอวบที่มีชื่อว่าโรบินโดยนิสัยแล้วเนี่ยเอเดียนชอบสาวอ้วนอยู่แล้วครับแถมโรบินก็ชอบเอเดียนอยู่ไม่น้อยทั้งคู่ก็เลยปิ๊งกันโอเคครับมาต่อกันที่ปัญหาใหญ่น้องชายของเอเดียนมันไม่ขันครับคุณหมอก็มีวิธีรักษาที่ง่ายมากเพียงใช้ยาแค่เข็มเดียวแต่ราคาของยาตัวนี้เนี่ยแพงบรรลัยเลยครับนี่เลยทำให้เอเดียนมีความต้องการที่จะไปปล้นมากขึ้นไปอีกตัดไปที่พอลครับเขากำลังช่วยหลวงพ่อทำความสะอาดโบสถ์อยู่แต่มันแปลกๆครับหลวงพ่อได้เดินมาบอกกับพอลว่าให้พ่อช่วยผ่อนคลายเถอะนะลูกแล้วก็เอามือมาลูบไล้ที่กล้ามของพอลพอลก็เลยอัดซะหลวงพ่อเละเลยครับนั่นทำให้เขาตอบตกลงแผนการของแดเนียลทันทีเริ่มแรกครับพวกเขาต้องไปหาซื้ออาวุธกันที่ร้านปืนโดยอาวุธที่พวกเขาต้องการมันเป็นอาวุธของตำรวจครับแดเนียลก็เลยหลุดปากพูดไปว่าพวกเขานี่แหละตำรวจแต่เจ้าของร้านไม่เชื่อจะขอดูบัตรครับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเงียบกริบเลยครับจนพอได้ใช้ไหวพริบที่เขามีเหลือบไปเห็นว่าไอ้เจ้าของร้านปืนมันเป็นแฟนคลับของวงดนตรีที่มีชื่อว่าสไตเปอร์พอก็เลยบอกว่าพวกเราเนี่ยเพิ่งลาออกจากตำรวจแล้วมาทำงานเป็นการ์ดให้กับวงสไตเปอร์ไอ้เจ้าของร้านก็เชื่อเฉยเลยครับแถมยังเปลี่ยนสีหน้าจากหน้าโหดเป็นหน้ายิ้มร้องเพลงให้ทั้ง3คนฟังอีกต่างหาก
Never again will
พร้อมกับบอกว่าให้ทั้ง3คนเลือกอาวุธที่ต้องการไปได้เลยหลังจากเตรียมข้าวของกันเสร็จเรียบร้อยแดเนียลก็เริ่มไล่ยาวแผนของเขาให้กับคนในทีมได้ฟังครับโดยแผนแรกเนี่ยคือการบุกไปลักพาตัวของวิกเตอร์ถึงที่บ้านแต่พอไปถึงครับทั้งญาติพี่น้องเมียลูกและคนอื่นอีกหลายคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านทำให้แผนแรกของพวกเขาต้องพังไม่เป็นท่าก็เลยมีแผนที่2ครับพวกเขาจะไปดักรอวิกเตอร์ที่ร้านขายของพอวิกเตอร์ออกมาพวกเขาก็จะเอารถตู้ไปดักหน้าแล้วอุ้มวิกเตอร์ขึ้นรถแต่พอเอาเข้าจริงด้วยความบื้อครับพวกเขาดันไปดักหน้ารถผิดคันวิกเตอร์เนี่ยเดินผ่านไปได้แบบชิวๆพ่อกับเอเดนที่ลงไปจับยังมองกันไม่เห็นเลยครับเรียกได้ว่าบื้อโคตรแดเนียลก็เรียกตัวมาด่ายับเลยครับต่อมาคือแผนสุดท้ายวิกเตอร์มีร้านแซนด์วิชอยู่ใกล้กับสนามบินและในวันนี้เขาก็ไปที่ร้านพอวิกเตอร์เดินออกมาก็เข้ารวบได้เลยซึ่งแผนนี้พวกเขาทำสำเร็จครับพวกเขาสามารถจับตัววิกเตอร์มาได้จากนั้นพวกเขาก็บังคับให้วิกเตอร์โทรไปบอกลูกเมียว่าให้กลับประเทศไปก่อนแต่ในตอนที่โทรบอกเมียของเขาไม่อยู่ครับไอ้บื้อเอเดนก็ดันมือลั่นยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่วิกเตอร์จนสลบไป
เครื่องมันลั่นก็ได้
เอาไปไกลๆเลย
สงสัยคุณต้องอ่านคู่มือ
จากนั้นพวกเขาก็พาวิกเตอร์ไปที่โกดังเก็บของครับซึ่งไอ้โกดังหลังนี้เนี่ยมันเป็นโกดังเก็บ sex toy คนในทีมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแดเนียลถึงมาเลือกที่นี่วะเนี่ยพอมาถึงครับพวกเขาก็จับวิกเตอร์มัดกับเก้าอี้และปิดตาไว้แดเนียลก็บรรยายเลยครับว่าเขาต้องทนลำบากมานานนู่นนี่นั่นมันถึงเวลาที่จะสบายแล้ววิกเตอร์ก็หันมาสวนแบบนิ่งๆเลยครับว่าถ้าแกไม่อยากเรียนต่อเองก็จนนะสิวะอย่างพวกแก ก็คงเป็นแค่ไอ้บึกบ้าเล่นกล้ามไปตลอดชีวิตนั่นแหละพอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยแดเนียลก็ฟิวขาดเลยครับพอวิกเตอร์พูดเหมือนรู้ว่าคนที่ลักพาตัวมาก็คือแดเนียลวิกเตอร์ก็เลยยอมรับครับว่าเขาจำกลิ่นโคโลนที่โคตรเหม็นของแดเนียลได้เท่านั้นแหละครับช็อกกันทั้งโกดังวิกเตอร์ก็คิดในใจว่าเขาไม่น่าใจร้อนพูดออกมาเลยเขาก็เลยบอกไปว่าถ้าฆ่าเขาแล้วพวกแดเนียลจะไม่ได้อะไรเลยแดเนียลก็เลยบอกครับว่าไม่ใช่แค่ต้องการสมบัตินะแต่ฉันต้องการให้แกหมดตัวก็คือแดเนียลหมั่นไส้ครับที่ตลอดเวลาวิกเตอร์เอาแต่พูดจาอวดรวยหลังจากนั้นครับพวกเขาก็ตัดสินใจเดินตามแผนกันต่อโดยการให้วิกเตอร์โทรบอกให้ลูกเมียออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่นก่อนเลขาส่วนตัวก็โดนไล่ออกส่วนทางด้านของพอลก็เข้าไปที่บริษัทของวิกเตอร์เพื่อไปขโมยเอกสารต่างๆครับเมื่อสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วแดเนียลก็ให้พอลเป็นคนเฝ้าวิกเตอร์ไว้ส่วนเขากับเอเดียนจะกลับไปทำงานและใช้ชีวิตกันตามปกติก่อนเพื่อให้แน่ใจครับว่าจะไม่มีใครสงสัยในตัวของพวกเขาแต่ผ่านไปได้3วันครับวิกเตอร์ก็เริ่มชวนคุยและสนิทสนมกับพอลมากขึ้นเหมือนเขาจะรู้ครับว่าพอลเองก็ไม่ได้ร้ายซะทีเดียวแถมยังชวนคุยแฝงเรื่องศาสนาในแบบที่พอลชอบอีกด้วยพอลก็เลยดูแลวิกเตอร์เป็นอย่างดีเลยครับทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำเวลาผ่านไป9วันแดเนียลได้เอาเอกสารต่างๆให้วิกเตอร์เซ็นครับมันคือเอกสารในการโอนทรัพย์สินให้กับแดเนียลวิกเตอร์มันก็ปากหมาใจสู้ไม่ยอมครับแต่แดเนียลก็ทรมานจนเขาต้องยอมในวันที่13ครับวิกเตอร์กับพอลก็เริ่มสนิทกันมากยิ่งขึ้นถึงขั้นที่วิกเตอร์เรียกพอลว่าเพื่อนรักพอลเองก็เรียกวิกเตอร์ว่าเปเป้นั่นทำให้พอลขอเฝ้ายามวิกเตอร์แทนคนอื่นอยู่ตลอดเลยครับมันก็เลยทำให้แดเนียลเกิดความสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นหรือเปล่าแดเนียลก็เลยหลอกซอลิน่าว่าตัวของเขาพอลและเอเดียนเป็นตำรวจ CIA ปลอมตัวมาครับแล้วในตอนนี้เนี่ยเขาต้องการให้ซอลิน่าไปเกาะติดกับพอลแบบแนบชิดซึ่งเธอก็เชื่ออย่างไม่สงสัยเลยครับส่วนทางด้านของพอลกับเปเป้เพื่อนรักก็กำลังนั่งคุยกันอย่างสบายใจวิกเตอร์ก็เลยฉวยโอกาสที่พอลเผลอสะบัดเชือกแล้ววิ่งหนีไปอย่างซื่อบื้อฉากนี้โคตรฮาครับไอ้วิกเตอร์เนี่ยตามันโดนปิดเอาไว้มันก็วิ่งชนนู่นนี่นั่นมั่วไปเรื่อยก็เลยโดนพอซัดไปหมัดเดียวสลบเลยครับพอลเองก็เสียใจนะที่ต้องต่อยเปเป้เพื่อนรักแต่เขาต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่หลังจากนั้นครับพอลก็ไปที่บาร์ซอลิน่าก็เริ่มเข้าหาพอลโดยเธอยังคิดว่าพอลเนี่ยคือ CIA ครับพอลเองก็ชอบซอลิน่าอยู่เหมือนกันแต่ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ก็มีไอ้เฒ่าหัวงูที่มีชื่อว่าแฟงมาฉกซอลิน่าไปครับไอ้หมอนี่เป็นเศรษฐีนักธุรกิจรายใหญ่ผมก็ขอให้ทุกคนจำไอ้หมอนี่ไว้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะโผล่มาตอนท้ายๆเรื่องส่วนทางด้านของเอเดียนก็บุกไปขโมยหมาที่ใช้แข่งของวิกเตอร์ครับโดยเขาอ้างว่าวิกเตอร์ได้ขายมันให้เขาแล้วจำไอ้หมาตัวนี้ไว้นะครับส่วนแดเนียลก็กำลังเล่นเกมทรมานเพื่อให้วิกเตอร์เซ็นเอกสารต่างๆให้ครบวิกเตอร์เนี่ยมันอึดโคตรๆครับต้องทรมานหลายๆตลบมันถึงจะยอมเซ็นแถมยังมีฝีปากกล้าด่าอยู่ตลอดเวลาแต่มันมีปัญหาครับถึงวิกเตอร์จะเซ็นเอกสารครบแล้วแต่เจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องก็บอกกับแดเนียลว่าเขาต้องพาวิกเตอร์มาเซ็นเอกสารต่อหน้าเพื่อเป็นการยืนยันไม่อย่างนั้นเรื่องโอนทรัพย์สินต่างๆก็ไม่ผ่านปัญหาใหญ่เลยครับแต่ทุกปัญหามีทางออกจอห์นเจ้าของฟิตเนสที่แดเนียลทำงานอยู่เขาสามารถลงนามเซ็นรับรองได้ทีแรกจอห์นก็ไม่ยอมครับแต่ทีนี้เนี่ยจอห์นต้องการจะจัดแข่งเพาะกายแต่ว่าเขาไม่มีเงินที่จะจัดก็เลยต้องยกเลิกแดเนียลเลยติดสินบนบอกว่าจะจ่ายค่าจัดงานให้ จอห์นก็เลยยืนยันเอกสารทั้งหมดให้ครับพอเอาไปยื่นให้พนักงานอีกรอบผ่านฉลุยเลยครับคราวนี้ในตอนนี้ครับทรัพย์สินทุกอย่างของวิกเตอร์กลายเป็นของแดเนียลเรียบร้อยทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายครับเก็บกวาดทุกอย่างให้เรียบเนื่องจากวิกเตอร์มันรู้ว่าใครเป็นคนทำแดเนียลก็เลยไปคุยกับพอลครับว่าพวกเราคงต้องฆ่าวิกเตอร์ทิ้งแน่นอนครับว่าพอลไม่เห็นด้วยอย่างแรงที่จะฆ่าเปเป้เพื่อนรักแต่ด้วยฝีปากที่คารมคมคายแดเนียลก็เล่าให้พอลต้องยอมทำตามพอถึงเวลาวิกเตอร์นี่กอดคอบีบน้ำตากับพอลเลยครับเขาอยากจะให้พอลพาหนีพอลเองก็ต้องฝืนทำครับเขาหลอกว่าจะส่งวิกเตอร์ขึ้นเครื่องบินแล้วหนีหายไปเลยแต่วิกเตอร์ต้องกินเหล้าให้เมาซะก่อนเพื่อที่ว่าวิกเตอร์จะได้จำหน้าใครไม่ได้วิกเตอร์ก็เลยบอกครับแกเก็บเหล้าไว้กินย้อมใจตอนฉันตายเถอะพอขึ้นสวรรค์ไปแล้วฉันจะไปฟ้องพระเจ้าว่าแกฆ่าฉันพอลก็เลยปี๊ดครับแกอย่าไปฟ้องพระเจ้าเชียวนะหลังจากนั้นพอลก็เอาเหล้ามากรอกปากวิกเตอร์เลยครับตามแผนก็คือพวกเขาจะมอมเหล้าวิกเตอร์แล้วบังคับให้วิกเตอร์ขับรถชนมันจะเหมือนอุบัติเหตุเลยครับแต่พอขับรถไปแล้วรถชนครับแต่วิกเตอร์มันอึดไม่ยอมตายรถเนี่ยมีถุงลมและที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับไอ้โง่เอเดียนดันคาดเข็มขัดให้กับวิกเตอร์เพราะกลัวผิดกฎหมายพระเจ้าช่วยโคตรบื้อแดเนียลก็ด่าใหญ่เลยครับไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วคราวนี้ก็ต้องแผนสำรองจุดไฟเผาเลยครับตุ้มรถระเบิดหันหลังให้ระเบิดกันแบบโคตรเท่แต่รู้ไหมครับวิกเตอร์มันเดินลงรถมาเฉยเลยไอ้สามนักกล้ามก็งงครับว่านี่มันบ้าอะไรกันแดเนียลก็เลยบังคับให้พอลขับรถชนเลยครับแต่ก็ชนไปแค่เฉี่ยวๆวิกเตอร์มันยังไม่ตายอยู่ดีแดเนียลก็บังคับอีกครับว่าให้พอลเนี่ยถอยรถไปเหยียบมันให้เละไปเลยพอลก็ต้องฝืนใจทำอีกครับคราวนี้เนี่ยโดนหัวเป้ๆเพื่อนรักเต็มๆแต่รู้ไหมครับพอสามนักกล้ามกลับไปแล้วเนี่ยวิกเตอร์มันยังไม่ตายครับเพราะตอนที่ถอยรถไปทับเนี่ยไอ้ตรงที่วิกเตอร์นอนอยู่มันเป็นร่องพอดีทำให้วิกเตอร์รอดตายไปอย่างหวุดหวิดพอถึงโรงพยาบาลครับวิกเตอร์ได้ให้การกับตำรวจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตำรวจไม่เชื่อสักอย่างครับเพราะสภาพของวิกเตอร์มันเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าแอลกอฮอล์เรื่องที่เล่ามันก็เหลือเชื่อเกินไปอีกเรื่องก็เชื้อชาติครับวิกเตอร์เนี่ยเป็นคนโคลัมเบียตำรวจอเมริกันก็มองไว้ก่อนเลยว่าวิกเตอร์อาจจะเป็นพวกพ่อค้ายาข้ามชาติก็คือเหยียดนั่นแหละครับและที่สำคัญไอ้วิกเตอร์มันปากหมาครับทั้งด่าตำรวจโนนเนนั่นจนสุดท้ายตำรวจก็จากไปและไม่รับแจ้งความเพราะพวกนักกล้ามรู้ว่าวิกเตอร์ยังไม่ตายก็เลยจะตามมาเก็บงานแต่ในขณะนั้นเองวิกเตอร์ก็ได้โทรไปหานักสืบคนหนึ่งครับเขามีชื่อว่าเอ็ดเป็นอดีตตำรวจสายสืบที่โคตรเก่งแต่ตอนนี้ก็เกษียณแล้วก็เลยผันตัวมาเป็นนักสืบแต่ก็เลิกรับงานไปแล้วอยู่ดีเขาก็เลยไม่รับงานของวิกเตอร์ครับแต่เขาได้แนะนำวิกเตอร์ไปว่าถ้ามีคนล่ำบึกมาไล่ฆ่าแล้วก็ผมจะรีบหนีทันทีเพราะโรงพยาบาลใครจะเข้าออกก็ได้หลังจากนั้นพวกนักกล้ามก็มาถึงครับแต่วิกเตอร์ไม่อยู่แล้วหมอที่ดูแลวิกเตอร์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่วิกเตอร์แจ้งความน่ะไม่มีใครรับทำคดีตำรวจไม่ได้ตามให้พวกนักกล้ามนี่แทบจะร้องไห้ดีใจเลยครับเพราะต่อให้วิกเตอร์ยังอยู่ก็ไม่มีผลอะไรอีกแล้วพวกเขาก็เลยไปบ้าคลั่งกับสมบัติที่เพิ่งจะได้มาแดเนียลได้บ้านเงินรถเรือธุรกิจแซนด์วิชของวิกเตอร์เอเดียนก็ได้เงินไปไม่น้อยเขารีบเอาเงินไปฉีดให้น้องชายผงาดลืมบอกครับเขาได้คบกับโรบินเป็นแฟนกันแล้วด้วยพอได้เงินไปใช้มหาศาลได้คบกับซอลิน่าเป็นแฟนซึ่งเธอก็ยังคิดว่าพอเป็น CIA อยู่ครับหลังจากนั้นไม่นานเอเดียนก็ซื้อบ้านพร้อมกับขอโรบินแต่งงานทางด้านของวิกเตอร์ก็ตกต่ำขั้นสุดครับเขาเช่าห้องอยู่อาศัยหลบไปวันๆแต่แล้วเอ็ดก็เข้ามาหาครับพร้อมกับบอกว่าจะช่วยสืบคดีให้โดยวิกเตอร์ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังอย่างละเอียดหลังจากนั้นเอ็ดก็เริ่มตามสืบเองเลยครับเขาสะกดรอยตามพอลที่วันๆสิงอยู่ที่ผับกับซอลิน่า เขาตามมาถึงเจ้าหน้าที่ที่ขายบ้านให้กับเอเดียนสืบไปถึงร้านขายแซนด์วิชของแดเนียลส่วนทางด้านของพวกนักกล้ามแดเนียลเนี่ยนะครับก็อยากจะผูกมิตรกับเหล่าเพื่อนบ้านโดยการจัดอบรมการป้องกันตัวให้กับเพื่อนบ้านแต่ว่าพอลเนี่ยทำงานล่มครับพอลได้กลับไปเสพยาอีกครั้งจนเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเรียกได้ว่าชั่วเลยแหละครับเงินที่ได้มาก็ใช้จนหมดไม่มีเงินจ่ายค่าห้องแถมซาลิน่ายังช่วยพอลผลาญเงินอีกต่างหากตัดไปที่เอ็ดคราวนี้เนี่ยเขาเข้ามาสมัครให้แดเนียลเป็นเทรนเนอร์ให้เลยครับเพื่อสืบให้เยอะขึ้นไปอีกโดยที่แดเนียลไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำผ่านไปได้ไม่นานและแล้วก็ถึงวันแต่งงานของเอเดียนกับโรบินซึ่งในขณะเดียวกันพอลเนี่ยหน้ามืดไปดักปล้นรถขนเงินของแบงค์ตำรวจแทบทั้งเมืองเนี่ยไล่ล่าพอลกันใหญ่เลยครับจนพอลหนีกระโดดลงแม่น้ำไปตำรวจก็ระดมยิงจนนิ้วโป้งที่เท้าของพอลขาดครับพอลก็เลยเก็บนิ้วเท้าไว้เผื่อว่าเอาไปต่อคืนได้พอหนีรอดครับพอบุกไปที่งานแต่งของเอเดียนแดเนียลที่เห็นสภาพของพอลก็เรียกมานั่งคุยเลยครับพอลเลยเล่าทุกอย่างให้ฟังแดเนียลก็ด่าไปยกใหญ่เอเดียนเห็นแบบนั้นก็เลยมานั่งคุยด้วยครับพอลเลยเสนอว่าเราควรจะออกปล้นอีกครั้งทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยพอลไม่เคยเห็นด้วยเลยครับนี่แหละครับภัยของยาเสพติดเอเดียนก็เห็นด้วยกับพอลเพราะเขาเอาเงินที่ได้มาไปซื้อยาฉีดน้องชายจนหมดแล้วทั้งซื้อบ้านทั้งแต่งงานหมดพอดีครับมีแต่แดเนียลเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วยเพราะหลังจากที่ได้ทุกอย่างมาแล้วแดเนียลก็ยังคงขยันทำงานอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้ใช้เงินแบบบ้าคลั่งเหมือนคนอื่นส่วนทางด้านของวิกเตอร์ก็โทรมาหาจอห์นเลยครับเพราะจอห์นเป็นคนเซ็นยืนยันเอกสารนั่นหมายความว่าถ้าโดนจับจอห์นก็มีความผิดด้วยจอห์นก็เลยไปตามแดเนียลมาครับแล้วก็หลอกถามว่าวิกเตอร์อยู่ที่ไหนแต่วิกเตอร์มันฉลาดครับบอกก็โง่แล้วคือวิกเตอร์แค่โทรมาขู่แล้วปั่นประสาทก็เท่านั้นแดเนียลก็สืบจากเบอร์จนรู้ว่าวิกเตอร์อยู่ที่ไหนพอมาถึงครับวิกเตอร์ก็ไม่อยู่แล้วแดเนียลก็เลยสืบจากคนเฝ้าตึกจนรู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเอ็ดที่ปลอมตัวไปเป็นลูกค้าของแดเนียลคือคนที่คอยช่วยเหลือวิกเตอร์มาตลอดแต่ในขณะเดียวกันครับเอ็ดก็ได้ประสานงานคดีของวิกเตอร์กับตำรวจเรียบร้อยแล้วเอ็ดเนี่ยก็มีเส้นสายพอสมควรครับพวกตำรวจก็เลยยอมตามคดีให้จังหวะนั้นเองพวกนักกล้ามก็เลยบุกไปที่บ้านของเอ็ดครับแต่เอ็ดกลับบ้านมาพร้อมกับตำรวจพอดีพวกเขาก็เลยต้องชิ่งหนีกันไปก่อนพอรู้ตัวว่ากำลังจะซวยแดเนียลก็จำใจจะต้องออกปล้นอีกครั้งส่วนเป้าหมายเนี่ยก็คือแฟรงค์นั่นเองครับคนที่มาฉกซอยหน้าไปตอนอยู่ในบาร์เขาเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยโดยแผนของพวกนักกล้ามเนี่ยนะครับพวกเขาจะมาหลอก present งานปลอมๆเพื่อขอให้แฟรงค์มาเป็นนายทุนให้กับธุรกิจของพวกเขาซึ่งแฟรงค์เองก็มีท่าทีที่เห็นด้วยกับการลงทุนในครั้งนี้พวกนักกล้ามก็เลยนัดแฟรงค์ไปเซ็นสัญญากันที่บ้านของเอเดียนและในตอนที่ไปถึงแฟรงค์ก็พาเมียของเขาไปด้วยครับจำเธอเอาไว้นะครับเดี๋ยวเธอจะโผล่มาอีกทีตอนท้ายเรื่องในวันนี้ครับโรบินภรรยาของเอเดียนยังอยู่ที่คลินิกทำให้คนที่อยู่ก็จะมีแค่3นักกล้ามแฟรงค์และเมียของเขาเท่านั้นแดเนียลก็พาแฟรงค์เข้าไปคุยในห้องกันแบบส่วนตัวครับแต่คุยไปคุยมามันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าแฟรงค์กลับลำบอกว่าแดเนียลไม่น่าเชื่อถือและเขาต้องการคุยกับกรรมการของบริษัทซะก่อนแน่นอนครับว่าแดเนียลไม่มีบริษัทอะไรทั้งนั้นจนแดเนียลฟิวส์ขาดครับเพราะแฟรงค์เผลอหลุดปากไปว่าแดเนียลดูอ่อนหัดแน่นอนว่าคนที่มั่นใจในตัวเองอย่างแดเนียลทนไม่ได้อย่างแรงเขาเผลอกระทืบแฟรงค์ไปยกใหญ่เลยครับจนเกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้าแฟรงค์ลงไปนอนกองกับพื้นแดเนียลมันก็ยืนหัวเสียกระทืบบาร์เบลที่ใส่ลูกเหล็กไว้ทำให้ลูกเหล็กน้ำหนักหลายกิโล หล่นทับหัวของแฟรงค์จนตายคาที่เลยครับแดเนียลเองก็ตกใจเพราะเขาไม่ได้กะจะเอาแฟรงค์ถึงตายอยู่แล้วเมียของแฟรงค์ได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยตามเข้ามาดูครับพอเห็นว่าแฟรงค์ตายแล้วเธอก็กรี๊ดแตกเอาปืนมารัวยิงใส่แดเนียลคนที่เหลือก็เลยตามมาช่วยครับเอเดียนไม่รู้จะทำยังไงก็เลยฉีดยาชาของม้าใส่เมียของแฟรงค์ไป1เข็มทีนี้แดเนียลก็ต้องอธิบายยกใหญ่เลยครับพวกเขาก็เลยตัดสินใจจะไปปล้นบ้านของแฟรงค์ซะเลยดีกว่าไม่ได้อะไรโดยการขอรหัสตู้เซฟต่างๆกับเมียของแฟรงค์ซึ่งเธอก็อ่อนแอจากฤทธิ์ยาพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่พอได้รหัสมาแล้วแดเนียลกับพอลก็บุกไปที่บ้านของแฟรงค์ครับโดยทิ้งเอเดียนกับเมียของแฟรงค์เอาไว้เพื่อให้เอเดียนได้เก็บทำลายหลักฐานต่างๆก่อนที่โรบินจะกลับมาแต่ปัญหาก็เกิดครับเมียของแฟรงค์เธอบอกรหัสมั่วแดเนียลก็เลยโทรบอกให้เอเดียนเค้นรหัสจากเธออีกครั้งซึ่งจังหวะนั้นเองเมียของแฟรงค์พยายามจะหนีครับเอเดียนก็เลยหยิบยาชาของม้าฉีดเข้าไปอีกหนึ่งเข็มทีนี้งานเข้าสิครับยาเกินขนาดตายครับวิญญาณออกจากร่างไปเลยแดเนียลกับพอลก็เลยเก็บเอาทรัพย์สินบางส่วนกลับไปเท่านั้นแต่ก่อนกลับเนี่ยพอลมันนึกสนเอานิ้วเท้าของตัวเองที่ขาดให้หมาของแฟรงค์คาบเล่นเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีผลในตอนท้ายเรื่องส่วนเอเดียนที่เคลียร์บ้านเสร็จแล้วซึ่งที่จริงมันก็เคลียร์แบบลวกๆไม่ได้ต่างกับตอนแรกเลยครับเขาได้ทำการเคลื่อนย้ายศพของสองผัวเมียทันทีแต่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจครับหมาของวิกเตอร์ที่เอเดียนขโมยมาหนีกลับไปที่สนามแข่งเจ้าของสนามก็จำมันได้เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจเพราะคิดว่าหมาโดนขโมยมาทางด้านของพวกนักกล้ามก็เริ่มทำลายหลักฐานชิ้นสุดท้ายก็คือศพของสองผัวเมียครับพวกเขาหั่นศพแล้วยัดลงไปในถังจากนั้นก็ขับรถเอาไปทิ้งที่แม่น้ำนอกเมืองเหมือนจะจบสวยแต่ไม่ครับในขณะที่แดเนียลออกกำลังกายอยู่พวกตำรวจก็บุกเข้ามาจับเขาเป็นกองทัพเลยครับและไม่ใช่แค่แดเนียลเท่านั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องโดนตามจับหมดไม่เว้นแม้แต่จอห์นเจ้าของฟิตเนสแต่แดเนียลมันสุดโต่งครับเขาขับเรือส่วนตัวของวิกเตอร์หนีไปที่ชายฝั่งบาฮามาสเพราะวิกเตอร์เนี่ยมีบัญชีเก็บเงินลับอยู่ที่นั่นทางด้านของวิกเตอร์ก็ยอมบอกความจริงกับตำรวจครับพวกตำรวจก็เลยตามไปที่ชายฝั่งทันทีในจังหวะนั้นเองแดเนียลก็เบิกเงินสำเร็จแล้วครับตำรวจก็ตามมาเจอกันพอดีเขาก็เลยต้องหนีตายอีกครั้งแต่เหมือนโดนเอาคืนครับวิกเตอร์ที่ตามไปด้วยพอเห็นแดเนียลวิ่งออกมาเขาก็ขับรถชนจนแดเนียลโดนจับในที่สุดหลังจากนั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ไปเจอกันที่ศาลครับซาลิน่าก็ต้องมาให้ปากคำแถมเธอยังคิดว่าพวกนักกล้ามยังเป็น CIA อยู่ด้วยให้ตายเถอะโรบินหย่ากับเอเดียนแล้วให้การซักทอดทั้งหมดว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องที่จริงพวกเขามีสิทธิ์รอดอยู่ครับถ้าไม่มีคดีฆาตกรรมแฟรงก์กับเมียจริงๆมันไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำเพราะศพของแฟรงก์กับเมียโดนทำลายจนสืบไม่ได้แล้วว่าเป็นศพของใครแต่ความซวยมันคือตรงนี้ครับจำได้ไหมครับที่พอเอานิ้วโป้งไปให้หมาของแฟรงก์คาบตำรวจก็ตามสืบได้ว่านั่นคือนิ้วโป้งของพอลและที่พีคไปกว่านั้นก็คือซิลิโคนจากนมเมียของแฟรงค์ที่ขนาด 2,750 ซีซีพระเจ้าช่วยสืบจากซิลิโคนจนเจอเจ้าของและเป็นหลักฐานมัดตัวพวกแก๊งนักกล้ามพอลที่กำลังสติแตกก็เลยหลุดสารภาพทุกอย่างในศาลเลยครับทำให้คดีทุกอย่างถูกตัดสินได้อย่างง่ายดายจนสุดท้ายแล้วพอถูกตัดสินจำคุก15 ปีนี่ลดโทษแล้วนะครับเพราะให้ความร่วมมือจอห์นเจ้าของฟิตเนสก็ติดคุก15 ปีเช่นกันส่วนแดเนียลกับเอเดียนโทษประหารชีวิตครับและนี่ก็คือตอนจบของเรื่องนี้ โอเคครับ ต้องบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับ อาจจะมีการแต่งเติมบ้าง ผมก็ไม่ได้ตามลึกอะไรมาก แต่ตัวละครหลักๆเนี่ยมีอยู่จริงๆ แต่คนที่เป็นเหยื่อในครั้งนี้ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับพวกนักกล้ามเป็นนามสมมุตินะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวพวกเขา ในเรื่องของตัวหนังเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คือหนังวางแผนปล้นที่มันและก็ฮาแบบโคตรๆ ใครที่ไม่เคยดูไปหามาดูซะนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน นักแสดงหลักทั้ง 3 คน ผมบอกเลยว่าพวกเขาสุดยอดมากๆ ดูและโคตรอิน ลองนึกภาพตัวเองเป็นวิกเตอร์ดูครับ โคตรปั่นประสาท คะแนนจาก IMDb เรื่องนี้ได้ไปถึง 6.4 คะแนนเต็ม 10 ส่วนมะเขือเน่าเรื่องนี้ได้ไป 51%เท่านั้นสำหรับผมให้ 8 เต็ม 10 ครับ หนังสนุกจริงๆ แนะนำให้เพื่อนๆไปหาดูกันได้ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วย สุดท้ายขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ